สวัสดีครับวันนี้พบกันนะครับผมกับผู้จัดการโยจากไทยสยามออโต้ไทยเลสซิ่งนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะครับผมว่าลูกค้า walk in เข้ามามีปัญหาเรื่องเบรกแล้วหายเบรกแล้วจมนะครับผมว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวไปดูกันไปกันเลย ก็ในส่วนของตัวเบรกที่มันจมมันหายนะครับผมเกิดจากตัวผ้าเบรกหมดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเวลาผ้าเบรกหมดปุ๊บกล้ามเบรกตัวตั้งเบรกก็จะขยายขยายจนดันลูกสูบออกมาเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ อ่ะเนี่ยเนื้อผ้าเบรกตัวใหม่อันนี้จะเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวทีมช่างกำลังประกอบอยู่นะครับ นี่ก็จะเกิดจากที่เบรกมันหมด สภาพหน้าตาพอเบรกหมดก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ เวลาว่าเบรกหมดปุ๊บ การตั้งเบรกที่มันขยายขยายออกมาเรื่อยๆก็จะทำให้ตัวลูกสูบดันออกมาเองปุ๊บก็จะมีปัญหาเรื่องเบรกไม่อยู่ละก็อยู่ที่ตัวผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวดูช่างประกอบ ม่วนๆกันอยู่ครับ พาไปชมดู ก็ลักษณะของเบรกนี่ก็เป็นเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่เบรกก็จะมาเป็นคู่อยู่นะนะ อันนี้ดีนะที่ลูกสูบตัวนี้ไม่ทะลักออก นี่ปัญหามันจะอยู่ที่ลูกสูบเวลาพระเบรกหมดปุ๊บลูกสูบมันก็จะทำงานออกเยอะ นี่ก็คือในส่วนของตัวลูกสูบเบรกนั่นเองนะครับผม ก็ส่วนลูกค้าท่านไหนที่ สนใจในตัวแม็กยางก็สามารถ walk in เข้ามาได้หน้าร้านนะครับผมหรือจะติดต่อช่องทางการติดต่อก็จะเป็น 092-024-9999 นะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง low season ก็จะเป็นการเดินทางไกลก็สามารถเข้ามาเช็ค 32 ได้การได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ